สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนสิงหาคม ปี 2564 เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ ทุกอาชีพ ทุกสีผิวทุกเพศทุกวัย ที่เป็นวัยทำงาน ต้องขยันนะคะ อาศัยความขยัน ความประสบการณ์ในการพลิกแพลงสถานการณ์ของตัวเองนะคะ ใช้สติปัญญาพอสมควร ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความสามารถพิเศษนะคะ อาศัยเพื่อนฝูงบ้างนะ เป็นต้นนะคะนะแต่หน้าไพ่นี้จะเป็นงานพวกขยะรีไซเคิล พวกค้าของเก่า พวก DIY นะ หน้าไพ่นี้นะ จะเด่นขึ้นมา แต่คนอื่นที่เขาไม่ทำงานพวกนี้ล่ะ ก็ไปได้ดีเช่นกัน ต้องอาศัยความขยันนะคะ ถึงจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะ บางท่านทำงานที่บ้านนะคะ โอเคเลยนะ เนี่ยค่ะ ไพ่ทำงานที่บ้านขึ้นมานะ แต่ก็ขยันน่ะความขยันเนี่ยเป็นสมบัติของผู้ดีนะคะ จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองใส่ตัวคุณนะคะ การเงินของคุณในเดือนนี้ไพ่เงินไม่ขึ้นเลย ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีเงินนะ คือการเงินของคุณเนี่ยคุณได้ The Empress เป็นบทสรุป หมายความว่าคุณก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ บางท่านก็อ้วนอวบนะ ในบางท่านก็อ้วนอวบนะ เพราะไพ่อ้วนก็ขึ้นมาอยู่นะคะนะ ก็ระวังเรื่องน้ำหนักด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ The Empress ขึ้นมาอย่างนี้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ดีหมายถึงการเงินข้าวปลาอาหาร น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็หมายถึงว่าเงินคุณก็มีใช้ไม่ขาดมืออยู่แล้วนะ <laughs> ระวังโรคอ้วนนะคะ สุขภาพถามหานะคะนะ แฮงแมนก็ขึ้นอย่างนี้คู่กันอย่างนี้ ระวังด้วยนะคะ บางท่านเรื่องสุขภาพไปดื่มนะ เสน่ห์แรง เจ้าเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์สักหน่อยก็ดื่มสักนิดนึง ดิ้งสักหน่อย กระดกสักหน่อย กว่าจะวางแก้ม กว่าจะวางแก้วได้ กว่าจะกระดกได้ มันก็ต้องมีฟอร์มสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ นะอ่ะเรามาดูเรื่องความรักดีกว่า คนโสด คนโสดในเดือนนี้ อยากจะให้คุณอยู่นิ่งๆ และพิจารณาตัวเองว่า เรานั้นมีนิสัยที่ผิดแผกแตกต่างจากคนอื่นเข้าไปหรือเปล่า เราทำตัวเองที่ไม่เหมือนคนอื่นเข้าชาวบ้านเขาหรือเปล่า อินดี้ไปไหมนะคะ ข้อ2ก็คือออกนอกบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะใครอกหักรักคุดก็ขอรักษาแผลใจให้หายก่อนนะคะ แต่ในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะ ค่อนข้างมีเสน่ห์ ถึงจะนั่งอยู่กับที่ก็มีคนไปจีบ นะ <laughs> ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว ขอให้คุณในเดือนนี้ใช้ความอดทนกับแฟนของคุณ ด้วยนะคะ เธอและเขาอาจจะหึงหวงคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ แต่ขอให้คุณให้คิดเป็นในแง่บวกไปว่า เธอและเขารักคุณมาก ถึงได้หึงหวงแบบนั้น อาจจะเป็นเรื่องนี้และอาจจะมีเรื่องอื่นจุกจิกเข้ามาอีก ในเดือนนี้อดทนทุกเรื่อง และก็อย่าลืมถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยนะคะ ในเดือนนี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะคะนะ เรื่องที่จะติดติงในหน้าไพ่นี้แทบจะไม่มีเลย น้ำแทบจะไม่มีเลยจริงๆนะ เอาเป็นเรื่องสุขภาพดีกว่า เพราะว่าเราไม่ค่อยมีอะไรให้ติเลยอะเอา คนอ้วนอะโรคอ้วนจะถามหานะคะ บางท่านดื่ม นั่งดื่มหวานเสน่ห์ตัวเอง นะ 1แฟนด่า 2ติดเหล้านะคะแฮงแมนเทิร์นอย่างนี้ติดเหล้า นะ อีกอย่างหนึ่งอย่าท้อเรื่องงานนะคะ ห้ามท้ออุปสรรคมีให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้ท้อ คุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ คุณจะ up level ของคุณไปอีกระดับหนึ่ง อย่าลืมนะ ส่วนเรื่องหัวหน้างานพ่อแม่อะไรก็ ท่านแต่ติติงอะไรมาก็รับฟัง นะคะ ทั้งพ่อแม่ทั้งหัวหน้างานนะ ท่านติติงอะไรมาเมียที่รับฟังอย่างเดียว อย่าเถียงอย่าพูดสอดเข้าไป แค่นี้เอง นะคะ น่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ